ตัวเดียวกลับบ้าน ศึกจ้าวมวยไทยช่อง 3 ครับ สนามมวยจากสนามมวยสยามอ้อมน้อยครับ ก่อนอื่นต้องขอใส่หมวกเพิ่มความแม่นยำก่อนครับ ตามที่เกริ่นไว้ครับ ตัวเดียวกลับบ้าน ประจำรายการศึกจ้าวมวยไทยนัดประจำวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคมนะครับ 2568 ครับ ต้องบอกไว้ก่อนครับ เป็นตัวเดียวกลับบ้าน ก่อนเรตราคาครับ แต่เรตราคาเปิดมันแพงเกินหรือมันมีหยังที่บ่น่าลงทุน เฮาจั่งมาว่ากันอีกเทื่อหนึ่งครับ อันนี้เบื้องต้นก่อนเรตก่อนครับ ตัวเดียวกลับบ้าน ศึกจ้าวมวยไทยรายการมวยมื้อนั้นครับ มีคู่แรกเปิดหัว พันโท พีเค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ เจอกับเพชรชัยนาท เทิงเพชรสีทองยิม พิกัด 103 ปอนด์ คู่ที่ 2 เป็นทางด้าน ฉลามทอง ศิษย์ฉลามขาวนะครับ คู่แฝดกับฉลามเงินครับ ฉลามทองเจอกับทันเทพ ส.นฤมล คู่เอกจัดไว้ที่แก้วกังวาน ผิววาโย หรือว่าแก้วกังวานไก่ย่างห้าดาว ล่าสุดเป็นแก้วกังวาน เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คชื่อค่ายก่อน แก้วกังวานล่าสุดใส่อหยัง ส.อำนวยเดชนะครับ แล้วก็ปิดท้ายที่เดชฤทธิ์ ส.พรชัย กับชายน้อย เป็นมวยคู่ห้าบ่ค่อยดังปานใด เดชฤทธิ์ ส.พรชัย เจอกับชายน้อย ศิษย์โพธิ์แก้วนะครับ ต้องบอกว่าเป็นมวยที่บ่มีชื่อเสียงปานใดครับ คู่สุดท้าย หลักๆ ก็คือสามคู่แรกนะครับ ที่เราสิมาเน้นกันนะ มาเบิ่งกันที่คู่แรกเปิดหัวก่อนเลย คู่แรกเป็นทางด้านพันโท พีเค แสนชัยนะครับ คู่แฝดกับพันเอก พันเอกที่เพิ่งชนะโชว์ความสวยงามไปเมื่อเสาร์ที่แล้วครับ อายุ 16 ปีครับ พันโทนี่สูง 165 ครับ เป็นมวยซ้ายฝีมือ ฟิตซ้อมอยู่พีเค แสนชัยกับเสี่ยแขกครับ ฟอร์มหลังกะนี่แพ้เพชรน้องบี รถสวยจ่าเจต ชนะน็อกเดชฤทธิ์ ส.เดชดำรง ไฟต์นี้ โอ้ โชว์เข้าตาคัก เตะทับแขนจนกรรมการจับแพ้ไปเลย เดชฤทธิ์ ส.เดชดำรงเนี่ย แล้วก็มีชนะน็อกสิงห์ชนะ เกียรติเพชรเดชะ นี่คือสามฟอร์มหลังนะครับ ส่วนคู่ชก ยอดไดแอดเหมือนกันครับ ยอดไดแอดเหมือนกัน คู่คี่สูสีเลยคู่นี้ เพชรชัยนาท เทิงเพชรสีทองครับ จากนครราชสีมาครับ ซ้อมอยู่ค่ายเทิงเพชรสีทอง จังหวัดชัยนาท ชื่อเก่าๆเดิมๆกับเพชรวีรชน เซอร์ไพรส์ อ.เดชฤทธิ์นะครับ เป็นมวยฝีมือครับ ทรงเดียวกันครับ ทรงเดียวกันครับ คู่ชกมื้อนี้แหละ แต่ว่าทางด้านเพชรชัยนาทสิมีหมัดศอกอันตรายครับ ฟอร์มล่าสุดนี่ก็เอาชนะเจ้าคมแบบพลิกล็อกระเนระนาดเลย คมเนี่ยก็เป็นรุ่นพี่ร่วมค่ายของทางด้านพันโทครับ แล้วก็มีแพ้ยอดเพชรโท โอ้ ยอดเพชรโท แพ้บ่แม่นเรื่องแปลกครับ ยังเป็นไอ้ที่หาตัวจับยากครับ ยอดเพชรโทนี่ต่างกับยอดเพชรเอกนะครับ แล้วก็มีแพ้เพชรยุทธจักร ยุทธจักรตลาดคนเดินเมืองพลนะ ตัวที่ชิงแชมป์ทางมวยดีวีดีไทยสัปดาห์ก่อนครับ ต้องบอกว่าตัวเสียเปรียบเวทครับ ทางด้านเพชรชัยนาทชกอยู่ประมาณ 103 ไปเจอครับยุทธจักร ยุทธจักรนี่ป้องกันแชมป์ 108 พุ้นเนาะ เสียเปรียบเวท น่าสิเป็นมวยแทนครับมื้อนั้นครับ เขาก็เลยชก เขาเอายุทธจักรมาแทนนะ ถ้าจำบ่ผิด ก็แพ้ยุทธจักรไป คู่นี้ทางมวยคล้ายๆกันครับ ชอบเนี่ยผมยังชอบลูกเขี้ยวนะครับ ลูกเขี้ยวลูกเก๋าของเพชรชัยนาทอยู่นะครับ ชนะคม คมดี สายตาผมมองคมดีกว่าพันโทครับ ชอบเพชรชัยนาทครับ คู่แรกครับ คู่ที่สอง คู่ที่สอง น้องคู่เอกครับ เป็นทางด้านเจ้าฉลามทอง ฉลามทอง ศิษย์ฉลามขาวนะครับ คู่แฝดกับฉลามเงินครับ จากจังหวัดสงขลาครับ เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครับ ฟอร์มหลังๆเนี่ยก็แพ้ทันเทพตัวนี้แหละครับ แพ้คู่ชกมื้อนี้มา แล้วก็ชนะเหิน ชนะเหินนี่ขาดลอยเลย ชนะตะลุมพุก ส.ศศิวัฒน์ แล้วก็พลิกระเนระนาดแพ้เจ้าฉลามดำรองแปะสนามบก วันนี้เจอกับทันเทพ ส.นฤมลนะครับ หรือว่าทันเทพ ส.จิตรประเสริฐ จากจังหวัดอุบลราชธานีครับ มวยทันเทพนี่ทรงฝีมือ ฉลามทองนี่ก็ฝีมือ วงในมีเข่ามีขวางครับ รูปร่างได้เปรียบครับ มาเบิ่งฟอร์มทันเทพครับ ซ้อมอยู่ค่าย ส.สมหมายครับ ทันเทพเนี่ย เอ้ย ตามข้อมูลบอกว่าซ้อมอยู่ ส.จิตรประเสริฐอุบลครับ แต่ว่าขึ้นใช้ชื่อเสียของ ส.สมหมายครับ ขอโทษทีครับ โทษที ข้อมูลคลาดเคลื่อนนิดนึง ฟอร์มหลังเนี่ยก็มีชนะฉลามทอง คู่ชกมื้อนี้แหละครับ ชนะฉลามทอง ชนะสิงห์เพชร ชนะน็อกปราบไพลี โอ้ เรียกว่าฟอร์มสดเลยครับ สามฟอร์มหลังเนี่ย สะกดคำว่าแพ้บ่เป็นเลย ทันเทพนี่จังหวะฝีมือรวดเร็ว ฉลามทองรูปร่างได้เปรียบ สูงยาวขวางหน้า คู่นี้นะครับ ผมมักมวยตัวสูงใหญ่กว่า ผมมักมวยรูปร่างได้เปรียบครับ มักฉลามทองครับตัวนี้ครับ ที่ใส่จังหวะรูปร่าง ดักแทงดักขวาง มวยตัวเล็กเป็นฝ่ายเดินเข้าหา ตัวใหญ่ดักออก มันเข้าตากว่าครับ คู่นี้ตามมุมมองนะครับ ออกน่าสิเป็นรองครับ ชอบรองไปที่ฉลามทอง แต่ว่ารอเรตอีกทีครับผม มาคู่เอก คู่เอกเป็นทางด้านแก้วกังวาน ส.อำนวยเดชนะครับ จอมเก๋าครับ มวยซ้ายจังหวะฝีมือ หรือว่าแก้วกังวาน พิววาโยครับ จากจังหวัดโคราชครับ โดนๆ ได้ชกเทื่อครับ มวยอายุเยอะโดนๆ ชกทีครับ ฟอร์มหลังนี่ก็มีแพ้ยอดทองไทย ชนะน็อกเพชรรุ่งเรือง โอ้ ตั้งแต่เดือน 11 พุ้น ห่างกัน 7-8 เดือนครับ แล้วก็หลังสุดนี่ก็ชนะเจ้าเก่งกล้า ท็อปแฟรี่ยิม เรียกว่าหายไปนานเพิ่งกลับมาชกล่าสุดนี่ แพ้เจ้าเพชรทองไทยเนี่ย อันนี้มาเจอกับบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับ หรือว่าจารีบาว จารีบาว จากสหรัฐอเมริกานะครับผม จารีบาว บัวเขียวนี่เป็นประเภทครบเครื่องนะครับ อาวุธครบเครื่อง ฝรั่งอยู่แต่ครบเครื่องครับ ยืนมวยว่าแม่นคนไทยหมดแล้วครับ บัวเขียวนี่ฟอร์มหลังก็มีแพ้แสงเทียนจิ๋ว ที่เฮ็ด 99 ชิงแชมป์มื้อนั้น แพ้แบบแสงเทียนจิ๋วมาแทนแบบบ่ชั่งน้ำหนัก <laughs> งึดคือกัน มวยชิงแชมป์บ่ชั่งน้ำหนัก ก่อนหน้านั้นก็ชนะเพชรน้ำงาม แพ้ยอดทองไทย ชนะยอดทองไทย ผลัดแพ้ชนะกันกับยอดทองไทยนะครับ คู่นี้นี่ ชอบความหนุ่มสดของเจ้าบัวเขียวครับ ขยันออกอาวุธมากกว่า แก้วกังวานนี่สิประเภทโยกเนิบเนิบเนิบ โดนๆ เทื่อเตะซ้าย โดนๆ เทื่อเตะซ้าย บ่น่าสิทันต่างชาติครับ ต่างชาติเอาไปกินครับช่วงนี้นะครับ คู่นี้ออกฝรั่งครับ ชอบบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับครับ ปลายๆ เรตน่าจะเป็นรอง แต่ว่าสภาพร่างกายเหนือกว่าครับผม คู่สุดท้าย คู่ที่ 5 ปิดท้ายรายการ ณรงค์ฤทธิ์ ส.พรชัย อันนี้เคยผ่านตาอยู่นี่ เคยชกศึกจ้าวมวยไทยนี่แหละ แพ้ณรงค์ฤทธิ์ ลูกกรมหลวง อันนี้เจอกับชายน้อยศิษย์โพธิ์แก้ว ชายน้อยศิษย์โพธิ์แก้วนี่ แพ้เพชรนาวี แพ้บูดลี่ แพ้น็อกเสือฝั่งซ้าย คู่นี้เฮาบ่เคยเห็นก็บ่ออกแล้วกันนะครับ บ่อยากให้แบบมั่วซั่วครับผม เอาเฉพาะที่เฮามีข้อมูลดีกว่าครับ เล่นมวย มวยมีหลายช่องครับมื้อนี้ บ่ต้องห่วง วันเสาร์มีหลายช่องครับ เลือกเอาเฉพาะที่เฮามักดีกว่า เอาตัวเดียวกลับบ้านก่อนเรตครับ ไปทางไหนดี อ่ะ ออกไปที่บัวเขียวแล้วกัน ชอบไปที่สภาพร่างกาย สภาพร่างกาย ความสด ความหนุ่ม มองว่าแก้วกังวานอืด หยุดนาน มันชกกลางวันด้วย บัวเขียวเนี่ยชกกลางวันอยู่ตลอด สภาพร่างกายได้เปรียบกว่า ความห้าว ความสดของเนื้อตัวดีกว่า มวยแก้วกังวานอายุเยอะ แล้วก็กล้ามเนื้ออยากล้าแล้ว สปีดอาวุธบ่ทัน ฝรั่งเอาไปกิน ชั่งน้ำหนักชกไวพร้อม ชอบไปที่ร่างกายของเจ้าบัวเขียวครับ เอา รอเรตเปิด เราค่อยมาว่ากันอีกที สำหรับคลิปนี้ก่อนเรตครับ ตัวเดียวกลับบ้านก่อนเรตออกบัวเขียว ภูเก็ตไฟท์คลับครับ สภาพร่างกายดีกว่าเยอะ บ่แม่นดีกว่าซื่อ ดีกว่าเยอะ ครับผม เรตเปิดเรามาว่ากันอีกที สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ